สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับมาแล้วอัปเดตอัปเดตครับพี่น้องรายงานครับ เอฟ ซี ป๋าโก้ เอฟ ซี สาวน้อยได้รับทราบกันนะครับเนาะตอนนี้ สิบแปดนาฬิกากว่าๆแล้วครับสี่ทุ่มหนึ่งแล้วครับ ที่วัดบ้านโพนงามครับพี่น้องครับ วัดโพนงามครับ บ้านติดต่อครับ จังหวัดเลยครับพี่น้องครับ นี่นี่เป็นงานบุญบั้งไฟพี่น้องครับ บุญบั้งไฟครับ มีรถแห่มีขบวนบั้งไฟครับ เข้าไปเบิ่งได้ครับในคลิปป๋าโก้ครับเข้าไปเบิ่งได้ครับขบวนแห่บั้งไฟครับพี่น้องมันมาอัปเดต เวทีอัปเดตสถานการณ์สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ เวทีพร้อมขนาดไหน บรรยากาศเป็นยังไง สถานที่แสดงเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะครับป๋าโก้ยังบ่ทันรายงานรายละเอียดปานใดบัดนี้คลิปนี้ขอรายงานครับพี่น้องครับ นี่ครับบริเวณงานครับ บริเวณงานครับ เดินนี่ครับ เดินนี่แหละครับ <laughs> เดินนี่แหละครับ เป็นที่ที่ท่านผู้ชมสิได้สัมผัสกับเวทีงานการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ ครับ อันนี้ขบวนแห่เพิ่นยังบ่ทันได้เคลื่อนออกไปเนาะพี่น้องเนาะขบวนแห่ยัง ยังอยู่อยู่ครับ เวทีสาวน้อยครับ ตอนนี้ครับ หลังจากที่ตอนช่วงบ่ายแก่ๆบ่ายสี่บ่ครับฝนมานิดนึงครับพี่น้องฝนโปรยปรายลงมานิดหนึ่ง <laughs> ตอนนั้นสาดตอนนี้สาดมาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวรถขบวนแห่บั้งไฟเคลื่อนออกไปกับผมว่าอายะครับสาดครับอายะแน่นอนครับพี่น้องครับ สาดจับจองที่นั่งครับพี่น้องครับ กับรถขบวนแห่ครับ เวทีเป็นยังไงเนาะพร้อมส่ำใดเนาะครับผมโอ้ฉากครับฉากครับ ฉากไฟกำลังเข้าเรียบร้อยแล้วกำลังสิเข้าพี่น้องครับ ตอนนี้ฉากไฟครับผม เนี่ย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 โอ้ยทีมงานบ่หลับบ่นอน ครับทีมงานของเจกรเจโฮมครับ หน้าที่ครับสำหรับโครงสร้างครับ ทีมงานของป๋าเอ็ดดี้เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็เป็นทีมงานของฉากไฟแสงสี แอล อี ดี ของป๋าหนาวครับทำการแสดงต่อกันไปเลยครับวันนี้เดินทางไกลแห้งพี่น้องเกือบสามร้อยกิโลอาจจะล่าช้าสักหน่อยนะพี่น้องเนาะครับผม แต่ก็ไม่ใช่เป็นปัญหากับทีมงานบ่หลับบ่นอนครับ ฝีมืออยู่แล้วนะครับผม ทันอยู่แล้วละครับ การแสดงเราเริ่มที่สามทุ่มครับพี่น้องครับ การแสดงเริ่มที่สามทุ่มทันคือเก่าครับทันคือเก่าบรรยากาศบุญบั้งไฟที่นี้เสียงจุดบั้งไฟจวดจากฟาดปึ้มครับผม บรรยากาศแรงๆครับ เย็นสบายหลังจากที่ โอ้ยตกมาบ่พออีหยังย้อนดอกพี่น้องฝนก็ได้ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กพอแต่ ก็แม่น ใส่ขี้ดินก็บ่พอสิลายดอกพี่น้อง <laughs> แต่พื้นเฮาเป็นพื้นคอนกรีตครับผมพื้นคอนกรีตเด้อพี่น้องครับผมครับ นี่ครับ ผมยืนอยู่หน้าเวทีฟ้อหนาเลยครับ ครับ ขึ้นไปครับ บริเวณงานบริเวณลานที่เพิ่นสิได้ท่านผู้ชมสิได้ สัมผัส ชมการแสดงเย็นนี้ ครับ เอา เบิ่งบรรยากาศด้านนอก บริเวณงานแล้วบัดนี้ผมสิพาเข้าไปรายงานบรรยากาศด้านในหลังเวที ครับ เป็นจั่งใดอยู่จั่งใดครับ สถานที่ก็อยู่บ่นางเอกอยู่กันจั่งใด เต้นนักแสดงอยู่กันจั่งใด เนี่ย พี่น้อง อันนี้ด้านข้างครับด้านนี้จะเป็นที่บริเวณจอดรถทุกคันนะครับที่มาแออัดกันอยู่นี่แหละครับ รถคอนวอยรถบัสรถ นักแสดง นักแสดงสิได้จอดถนนก็บ่จักละ <laughs> มาซาเขามาบ่ได้แล้วครับน่าจะเป็นด้านหลังหรือด้านถนนครับผม อย่างมานี่ก็สิเป็นด้านในครับ ด้านในด้านใน นี่ครับคอสตูมขนครับรถขนรถขนนกขนหยังนี่แหละครับของ แดนนาง เสื้อเนาะพี่น้องเนาะน้องนางหางเครื่องครับพี่น้องครับ นี่ครับ เนี่ย พอได้อยู่อยู่พี่น้องพอได้อยู่อยู่ พอได้อยู่อยู่ อันนี้เต็นท์บอสครับบ่ทันได้ต่อไฟอยู่ มันยังมืดอยู่ โอ้อีหลามาแล้วตัวนี้พี่น้องครับอีหลามาแล้วครับ อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งมาแล้วครับพี่น้อง
แล้วบัดนี้ทั่วลงสู่อีกแล้ว ไม่เหมาะกับการเป็นผู้จัดการนี่บัดนี้เขาก็สิมาวานี่บัดนี้
กับบ่เบิ่งอีหลีเนาะพี่หมอนเนาะเที่ยวงานอยู่ไสก็บ่เบิ่งแค่จะถามนี่ล่ะผู้นี้แทนที่สิ
จะถามศิลป จะถามศิลปินเหรอเนาะ
แทนที่สิฮู้ว่าเป็นจังได
อาล่าเนาะอาบรู้เรื่อง
คิวงานก็มี
โอ้ บอสมาควบคุมการผลิตนะครับ
โอ้ยจะหาเห็ดได้ไงเอากระสอบไปว่างเต็งไว้จนสิลื้อรถ กระเป๋าสีชมพูไปใส่สีชมพูไปใส่มาสั่น เอากระเช้าว่างเต็งไว้ โอ้ย หากันให้ควักเลย ทนายเป็นเบิดรถรถ
ไฟยังบ่มาบ่ทันได้เปิดไฟอยู่
ลงหน้าลงหลังอยู่
อันนี้ได้แสงสว่างจากท่านมหา
พ่อโจ ไฟคือบ่เปิดพ่อ
ไม่เดี๋ยวพี่แบงค์กำลังอันต่ออยู่ลูก ต่อแล้วก็สิเปิดพ่อกระถางกันอยู่คือมืดเล่มืดหลายก็เป็นคนงามเนาะ
ครับผม
แม่นแล้ว
<laughs>
มืดหลายได้เป็นอ้วนนะ
เออยิ้มเปื่อยๆ ยิ้มเปื่อยๆ พอเป็นหยอง
ออกกำลังกาย
โอ้ย หัวมันเลยสีเบี้ยวเนี่ยมันมันดูด
หาย หายไปสามวันสองป่องเลย
ผมไม่ได้ทำแบบนี้กับอาเลย
แต่อามาเดียวยัง
อ่ะมาเดี๋ยวไปนอนไหนมานี่
ครับสวัสดีครับผม
อ๋อมานี่เลยเหรออ่ะมาเดี๋ยวมา
เขาอยู่รอนสามวันแล้ว
ไปแกงแม่ปีกันนะ
อืมไปแกล้งแม่ปีก่อนมาสัก นำพี่น้องนำไปแกล้งแนวใด
โอ้ย โอ้ยนี่ปื้อหน่อยหักกันนะ ซึ่งมือขึ้นที่งามแต่มูซึ่งที่จะพูด สีชมพูเหรอนางเอกแห้ง
เออก็ซีใส่นี่แหละ
โอ้ย ไม่ใส่กระสุนแท้
ใส่บ่ได้ผู้เฒ่าใส่บ่ได้
ขอโทษมาแรงมาแต่ผู้เฒ่าแซ่บ่ได้ก็สั่ง
เออแต่ผู้สาวใส่ได้ เรียนมาเรียนมาแม่ก็ใส่สันแท้
เอาก็แซงเก่งใส่อาบน้ำแล้วเนาะจะได้แต่ รถบาใจก็ขี่รถส่วนตัวจะโดดเนาะ ส่วนตัวรถหกล้อขี่น้ำบ่ ขี่น้ำบ่รถส่วนตัวหกล้อ แอบอิ่วนะดิ
ไม่หยอกแม่ปีกับพี่น้อง
เอาก็ได้ขนาดฮะ
ใครมาบุกเต็นท์เนี่ยไม่ได้ยินแต่เสียง
จากคนดื้อมาปลุกเต้น โอ้ย คนเนาะ ฮะ
กสิมาจากของงามนี่เราใส่สุดสีชมพูขึ้นนี่เนาะ
มันนี้สังทองอีกไหมเด้อ
นี่คนนี่ยังวันนี้สังว่าสังฮะไม่ได้ออกแล้วเขาบนขึ้นไปออกแล้วแม่เดี๋ยวบรรยากาศ
สังทองอีกไหมเด้อมาแล้ว
สังท่องอยู่เด้อมือแรกก็สันยินบ่บรรยากาศ
ทั้งทองแน่นอนเพราะว่าเรามาแล้วมันเป็น
ขอนอนอย่าเบาเลยเช้าเบา
ไม่ เพราะว่ามันเรามาแล้วมันเป็นจำปา
ไปเบิกทางก่อนนะจากพ่อปุ้ยเนี่ยเพิ่นยังมาทางหน้านี่ครับ
โอ้ไปเบิกทาง
รักมากอีกแล้ว
พ่อปุ้ยผู้ใหญ่ปุ้ย ค่ะ
จอดรถบอกอยู่
บอกอยู่กระซังอ่ะออกมาก็ออกมาพร้อมกัน ไปก้อนหลาอีก เดี๋ยวจะมือหลาเจาะ เดี๋ยวจะมือหลารักเจาะจากหมดเลย
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ไว้สนิทครับพี่น้องครับน้องอุ๋งอิ๋งมาแล้วครับป๋าโก้และเพื่อน OFFlClAL ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ